ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ประสบการณ์ที่ผมเนี่ยจะนำมาถ่ายทอดเป็นประสบการณ์ที่ ผมน่ะ ได้ไปอ่าน พบเจอมา จากใน โลกของอินเทอร์เน็ตนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็ฟังเอาเพื่อความเพลิดเพลินแล้วกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สหรัฐอเมริกานะฮะ รัฐโอไฮโอ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อว่า บันไดวนอเวจี ลองนึกถึงภาพของบันไดวนอะ เวลาที่แบบหนัง อะไรนะ พวกหนังไซไฟอะไรเงี้ยแบบเวลาจะต้องลงมาที่ก้นหุบเหวน่ะที่เป็นรูลึกลงมานะฮะมันจะเป็นแบบบันไดวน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  ลงมาถึงที่ชั้นด้านล่าง ซึ่งในต่างประเทศน่ะ เขาจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แบบนี้เลยอ่ะเหมือนกับเป็นหลุมลึกลงมานะฮะแล้วก็จะมีบันไดวนเนี่ยจากด้านบนเนี่ย วนลงมาจนถึงชั้นใต้ดินด้านล่าง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งละกันใน รัฐโอไฮโอนะฮะในเมืองพอร์ตวอชิงตัน ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเคท แอนเดรียแล้วก็แมทธิวนะครับทั้ง3คนเนี่ย เรียนอยู่ ชั้นมหาลัยกัน ด้วยความที่ทั้ง3คนเนี่ย มีความชื่นชอบในเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติ เหตุการณ์แปลกๆที่มันไม่สามารถจะอธิบายได้ ด้วยคำพูดน่ะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบ ไกลเกินกว่าจะเข้าใจได้ทั้ง3คนเนี่ยจะชื่นชอบเนี่ยเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ถือว่าทั้ง3คนเนี่ยได้มารู้จักกันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพรหมลิขิตนะฮะที่ทำให้ทั้ง3คนเนี่ยที่ต่างชื่นชอบ ในเรื่องเดียวกันเนี่ยได้มารู้จักกันตั้งแต่ปีหนึ่ง ตอนที่เข้ามาเรียนอยู่ในมหาลัยแห่งนี้ จนคนนี้ ทั้ง3คนเนี่ย ได้ไปทราบประวัติ ของ แหล่งท่องเที่ยวภายในเมืองพอร์ตวอชิงตันน่ะที่เป็นเหมือนกับหลุมนะฮะแล้วก็จะเป็นบันไดวนเนี่ย ลงไปที่ชั้นล่างตรงใต้ดินน่ะคือ เท่าที่ทั้ง3คนเนี่ย ได้ไปหาข้อมูลมานะครับก็พอจะรู้แต่ว่าตรงสถานที่เนี้ยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเนี้ยใน สมัยก่อนนู้นเลย มันเคยเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรม สังเวยนะฮะสังเวยที่ว่าเนี่ยก็คือจะเอาสิ่งมีชีวิตเนี่ย มาทำการเซ่นสังเวยต่อเทพเจ้าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันรู้แต่ว่า ภายในหลุมแห่งนี้ มันเคยมีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเนี่ยอย่างมากเลย ทั้ง3คนก็ด้วยความที่ชื่นชอบนะฮะไอ้เรื่องแบบเนี้ยเฮ้ยเราลองไปดูกันไหม แต่คราวเนี้ยจะไปในช่วงที่ มีนักท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ไม่น่าจะสนุกว่ะถ้างั้นน่ะพวกเราไปในช่วงที่ พวกนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาไม่อยู่กันแล้วจะดีกว่าหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องไปในตอนที่สถานที่ท่องเที่ยวเนี้ย มันจะต้องปิดการทำการน่ะในช่วงเวลาประมาณสัก 6 โมงเย็นได้ ก็เหมือนกับว่าเป็นการแอบเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แหละ ทั้ง3คนก็ลองดูก็ได้นะอยากจะมีประสบการณ์น่ะกับการได้พบเจอสิ่งที่มันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้น่ะอยากมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภูตผีวิญญาณน่ะ ซึ่งแมทธิวที่เป็นผู้ชายนะฮะ จะมีความกล้าเนี่ยเป็นอย่างมากเลยในขณะที่ทั้งเคทแล้วก็แอนเดียเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ก็มีความชื่นชอบที่จะอยากไป ผจญภัยกับเรื่องราวสยองขวัญในอดีตเนี่ยด้วยเช่นกัน ก็เลยตัดสินใจ ที่จะเดินทาง ไป สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับคือทั้ง3คนเนี่ยมีความรู้เพียงแค่ว่าแต่ก่อนน่ะ ตรงสถานที่แห่งนี้ในสมัยก่อนนู้นเลยเนี่ยมันเคยเป็นสถานที่บูชายันโดยการเอาร่างกาย ของสิ่งมีชีวิตแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์นะฮะเอามาวางพาดเอาไว้ตรงบันไดวนเนี่ย ด้วยความที่เขาเนี่ยมีความเชื่อว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ถูกฆ่าตายภายในถ้ำบันไดวนแห่งนี้ทุกสิ่งเนี่ยจะถูกนำมา ทำเป็นเครื่องสังเวย ต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ตรงแบบเป็นขุมนรกอะตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนกับขุมนรกอเวจีที่มันอยู่ตรงใต้ดินตรงนั้นน่ะ เอามาทำเป็นเครื่องเซ่นสังเวยโดยแบบจะมีพวก ลัทธินอกรีตนะฮะ เอาสิ่งมีชีวิตเนี่ยเอามาฆ่าตายโดยการจับเผาทั้งเป็น แล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยในช่วงที่แบบมีการ ทำการ พิธีกรรมนะฮะของลัทธิที่ว่าเนี่ยบางค่ำคืนเนี่ยมันก็จะมีเสียงกรีดร้องของเหยื่อนะฮะที่ถูกนำมาฆ่าตายในสถานที่อย่างนี้ร้องโหยหวนออกมาจากภายในหลุมบันไดวนที่ว่า ทั้ง3คนก็เดินทางมาซึ่งก็ไม่ทราบเลยครับว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ของทั้ง3คนเนี่ย มันจะนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่ทั้ง3คนเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ย้อนเวลากลับคืนไปแก้ไข ต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ได้ เรามาฟังดูฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้ง3คนนี้ก็เดินทางกันมา ด้วยรถของนาย แมทธิวนะฮะที่เป็นผู้ชายก็จะมีนายแมทธิวเนี่ยเป็นคนขับรถขึ้นมาบนยอดภูเขาแห่งนี้ แมทธิวก็ขับมาแล้วก็จะมี แอนเดียแล้วก็เคทเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลัง ช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นได้ระหว่างที่กำลังขับขึ้นมาบนยอดเขานะครับก็เริ่มเห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวคนต่างๆเนี่ยก็เริ่มขับรถเนี่ยลงไปที่ด้านล่างเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ยไอสถานที่ท่องเที่ยวเนี้ยมันจะปิดแล้วนะ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาภายในถ้ำบันไดวนแห่งนี้แหละ แต่ทั้ง3คนเนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะแอบขับรถเนี่ยขึ้นไปแล้วก็จะแอบ ข้ามปีนรั้วนะฮะตรงจุดที่ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปละ ทั้ง3คนก็ยังคงดื้อนะฮะ ขับรถขึ้นมาแต่ระหว่างที่กำลังขับรถขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมง 5 โมงแล้วแหละ ท่ามกลางบรรยากาศที่มัน เงียบสงัดในตอนนั้นน่ะ รถนะฮะที่ขับขึ้นมา ทั้ง3คนเนี่ยกลับรู้สึก แปลกๆภายในจิตใจของตัวเองมันเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับไม่สามารถจะอธิบายด้วยคำพูดได้นะ มันรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมทั้ง3คนของเราวันนี้ปกติเนี่ยเวลาจะต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ยไป ผจญแบบเหตุการณ์แปลกๆไปสถานที่น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยทั้ง3คนก็จะมีการสูบฉีดของอะดรีนาลีนนะฮะก็เหมือนกับจะมีอาการตื่นเต้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยว่าอุ้ยก็คุยกันแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปถึงเนี่ยพวกเราจะต้องเข้าไปดูตรงจุดนี้นะแต่คราวเนี้ยพอมาสถานที่ที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าเป็นถ้ำบันไดวนเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยกลับมีความรู้สึกมันหดหู่มันแบบ มันปวดอยู่ภายในใจเนี่ยยังบอกไม่ถูกเลยพอขับขึ้นมานะฮะแมทธิวเนี่ยคนขับที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็แบบ นั่งนิ่งเลยอะ มีความรู้สึกเหมือนกับกังวลใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง คราวนี้ด้วยความที่ การจะเข้าไปภายในถ้ำบันไดวนที่ว่าเนี่ยมันจะต้องจอดรถตรงจุดจุดหนึ่งก่อนแล้วทั้ง3คนเนี่ยถึงจะแอบปีนข้ามรั้วเนี่ยขึ้นไปนะฮะแล้วก็ต้องดูก่อนแล้วว่าตรงจุดเนี้ยมีใครเนี่ย เข้ามาเป็นเวรยามหรือเปล่าทั้ง3คนก็ตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีใครเนี่ย เข้ามาเป็นเวรยามในการ ตรวจสถานที่ตรงจุดนี้นะทั้ง3คนก็ปีนข้ามกำแพงขึ้นไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีข้อความนะครับเขียนว่าห้ามเข้ามาหลัง 5 โมงเย็นอะไรเงี้ยแต่ทั้ง3คนก็ไม่สนใจต้องการที่จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องน่ากลัวเนี่ย เอาไว้มาเล่าสู่กันฟังก็แอบปีนข้ามที่ ประตูกั้นรั้วนะฮะที่กั้นรั้วเนี่ยข้ามไป จน หลังจากข้ามไปเนี่ย จากช่วงเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นนะฮะจู่ๆเนี่ยตอนนี้ท้องฟ้าเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมืดมิดลงมาแล้วพระอาทิตย์ที่เคยส่องสว่างนะฮะตอนนี้ก็เลยค่อยๆมืดดำลงมืดดำลงจนรอบด้านเนี่ย มันเริ่มกลายเป็นแสงสลัวๆของความมืดเนี่ยปกคลุมลงมาแล้ว ทั้ง3คนก็ต้องเดินลงไป ตามขั้นบันไดวนนะฮะ มองลงมาจากด้านบนของ ไอ้ปล่องของถ้ำเนี่ยเข้ามาเนี่ยมองลึกเข้ามาเนี่ย ข้างใต้สุดเนี่ยก็จะมองเห็นเพียงแค่ความมืดมิดเนี่ยเพียงอย่างเดียวเลย ทั้ง3คนก็ เราเนี่ยค่อยๆเดินลงไปก็ได้นะซึ่ง ตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของเด็กทั้ง3คนที่เหมือนกับมีความอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าด้านล่างสุดของถ้ำบันไดวนที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าตรงด้านล่างเนี่ย มันมีบรรยากาศที่เหมือนกับ ภายในนรกอเวจีเนี่ยมันก็ไม่ปานนะฮะทั้ง3คนก็ค่อยๆเดินตามขั้นบันไดเนี่ยลงมาบรรยากาศอันแสนที่จะเย็นเยือกเนี่ยมันก็ค่อยๆนะฮะปกคลุมทั้ง3คนจน ค่อยๆเดินมาเนี่ย ทั้ง3คนเนี่ยบอกว่า คือถ้ำเนี่ยมันลึกมากๆมันใช้เวลาในการเดินเนี่ยเข้ามาภายในถ้ำเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะกว่าจะมาถึงด้านล่างเนี่ย พอเดินลงมาเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยที่ด้านบนเนี่ยอากาศเนี่ยมันเย็นแล้วก็หนาวอย่างมากแต่พอเดินลึกเข้ามาลึกเข้ามาเนี่ยเฮ้ย มันมีความรู้สึกเหมือนกับนรกอเวจีเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะเพราะว่า ยิ่งลึกลงมาเนี่ยอากาศมันเริ่มมันเหมือนกับมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะฮะตอนแรกเนี่ยทั้ง3คนก็ใส่เสื้อกันหนาวเลยหนาเลยแต่พอแบบเริ่มเดินแบบลึกลงมาเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยมันร้อนมากขึ้นมากขึ้นว่ะก็ถอดเสื้อกันหนาวออกมานะฮะจนเดินลงมาเนี่ย ถึงที่ชั้นล่างเวลาเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแค่ท้องฟ้าที่มืดมิดเลย ทั้ง3คนเนี่ยเดินลงมาก็จะมีพวกไฟฉายตะเกียงเนี่ยติดกันมานะฮะ อย่างละอันก็โอเคมันก็ทำให้ แสงสว่างเนี่ยจากไฟฉายแล้วก็ตะเกียงเนี่ยมันส่องสว่างเนี่ยภายใน ถ้ำลึก แห่งนี้ก็ส่องสว่างขึ้นมาทำให้มองเห็นแล้วว่า ตรงสถานที่ที่เคยประกอบพิธีกรรมนะฮะ เป็นเครื่องสังเวยเนี่ยก็จะเห็นเป็นเหมือนกับหลุมแล้วก็เป็นแท่งเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะเป็นแท่นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตรงใต้ ถ้ำบันไดวนแห่งนี้ มันก็จะเป็นแท่น แล้วตรงแท่นเนี่ยมันจะเป็นหลุมนะฮะ ตรงข้างหลังแท่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับหลุมที่เก็บเป็นเศษซากของเหยื่อนะฮะที่ถูกเอามาทำเป็นเครื่องสังเวยก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าบ้างเอ้ยเป็นชิ้นส่วนของอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เหมือนเก็บเอาไว้เป็นของดูต่างหน้าน่ะของคนที่เคยถูกเอามาทำเป็นเครื่องสังเวยเนี่ยอยู่ภายใน ถ้ำขั้นบันไดแห่งเนี้ยพอมองลงไปเนี่ยก็เห็นเป็นเหมือนกับอะไรก็เป็นข้าวของต่างๆเนี่ยของคนที่ถูกฆ่านะฮะซึ่งวิธีการฆ่าของ คนของลัทธิเนี้ยเขาจะนำเอา สิ่งมีชีวิตเนี่ยคือเอามาเผาทั้งเป็นเนี่ยอยู่ ภายในถ้ำบันไดวนแห่งเนี้ย ก็จะเอามาเผาทั้งเป็นเลยมีการแบบจับมัดติดกับเสาบ้างอะไรต่างๆบ้างแล้วคราวนี้ตรงบริเวณรอบๆถ้ำเนี่ยเขาก็จะมีการเอาเป็นชุดนะฮะชุดของพวกที่นับถือ ลัทธินอกรีตพวกนี้เขาจะเอาชุดที่ว่าเนี่ยเอามาตอกติดเอาไว้ตรงผนังของถ้ำนะฮะเป็นชุดสีขาวๆแบบยาวแบบลุงลังเลยก็ตอกติดเอาไว้ให้รู้แล้วว่าโอเคในสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีการทำการ เส้นสังเวยเนี่ยทำการ ฆ่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยภายในถ้ำบันไดวนแห่งนี้จริงๆนะพอเข้ามาอยู่ภายในบริเวณเนี้ยทั้ง3คนเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัดใจเนี่ยเป็นอย่างมากเลย ไม่เคยรู้สึกอึดอัดใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยนะ ทั้งที่เคยไปสถานที่ที่มันน่ากลัวกว่านี้มาแล้วนะแต่ทำไมภายในถ้ำบันไดวนแห่งเนี้ยมันถึงได้ดูแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างน่ะที่มันชั่วร้ายเนี่ยยังคงวนเวียนเนี่ยอยู่ภายในถ้ำบันไดวนแห่งนี้ จากนั้นนะครับ มันทำให้ทั้ง3คนเนี่ยเกิดความรู้สึกที่แบบแย่ขึ้นมาแย่ขึ้นมาแทนที่แบบจะรู้สึกสนุกสนานแบบตื่นเต้นกับการได้เข้ามาสำรวจภายในสถานที่ที่เคยเป็นประวัติมาก่อนเนี่ยที่เคยมีเป็นตำนานมาก่อนเนี่ยแต่มันกลับทำให้ทั้ง3คนเนี่ยรู้สึกไม่สนุกเลยนะ ตัวของ เคสเนี่ยก็เลยบอกว่าเอางี้ว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะพวกเราเนี่ยกลับขึ้นไปดีกว่าว่ะรู้สึกว่าการมาท่องเที่ยวของพวกเราในครั้งนี้มันรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย ก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ย เห็นพ้องต้องกันกับเคสนะฮะก็เลยเดินขึ้นมาเนี่ยจากด้านล่างของถ้ำบันไดวนระหว่างที่กำลังเดินขึ้นมาเนี่ยจู่ๆเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าแมทธิวที่เป็นผู้ชายเนี่ยด้วยความที่เขาน่ะ ร่างกายแข็งแรงนะฮะแมทธิวเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตานะฮะ รีบเดินเนี่ย ขึ้นมาจากถ้ำบันไดวนเลยทั้งสองคนก็ ไม่เป็นไรก็ในเมื่อแมทธิวเขาร่างกายแข็งแรงเนาะเขาก็เดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวก็ คงไม่ผิดอะไรอยู่แล้วแหละ ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นผู้หญิง ก็ค่อยๆนะฮะเดินจับแขนกันมาเอ้ยค่อยๆเดินนะทั้งสองคนทั้งเคทแล้วก็แอนเดรียนะฮะก็ต่างคนเนี่ยก็ต่างพากันช่วยดูแลกันประคองกันเนี่ยเดินขึ้นมาโดยที่เห็นแล้วว่าแมทธิวเนี่ยไม่สนใจที่จะ หันกลับมามองทั้งสองคนเลยทั้งที่ทั้งสามคนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่นะฮะก็จะคอยช่วยเหลือเนี่ยซึ่งกันและกันเนี่ยตลอดเลยแต่ทำไมคราวนี้แมทธิวเนี่ยเหมือนกับต้องการที่จะหนีเอาตัวรอดเนี่ยจากถ้ำ บันไดวนแห่งนี้เป็นอย่างมากเลย แล้วจังหวะตอนที่ ทั้งสามคนนะฮะ กำลังเดินขึ้นมาตรงหน้าปากทางลงเข้าถ้ำเนี่ย จู่ๆนะฮะบรรยากาศที่แบบมันเย็นมากๆเนี่ยค่อยๆโรยตัวมาจากด้านบนของปล่องถ้ำนะฮะ จนทำให้เกิด เป็นเหมือนกับม่านหมอกเนี่ยปกคลุมอยู่ด้านใน ภายในถ้ำบันไดวนแห่งนี้เดินไปตามขั้นบันไดนะฮะก็เห็นแล้วว่าม่านหมอกตอนนี้มันค่อยๆโรยตัวเนี่ยลงไปที่ชั้นล่าง แล้วจู่ๆนะฮะระหว่างที่กำลังเดินขึ้นมาเนี่ยถึงกลางทางเนี่ย ทั้งเคทแล้วก็แอนเดรียนะฮะ ก็รู้สึกเหมือนแล้วว่า เหมือนกับเป็นเสียงกรีดร้องหรือว่าโห่ร้องของอะไรบางสิ่งบางอย่าง ดังมาจาก ด้านใต้ที่บอกว่าเป็นขุมนรกอเวจีน่ะซึ่งเสียงกรีดร้องต่างๆที่ว่าเนี่ย เคยมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวที่เนี่ย ก็เคยได้ยินเหมือนกันและก็หลงเข้าใจผิดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น นักท่องเที่ยวที่ถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่าก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจหลายต่อหลายครั้งนะฮะที่ตำรวจเนี่ยถูกแจ้งความด้วยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แต่พอมาถึงตรงสถานที่ที่ว่าเนี่ยมันก็กลับพบว่า มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเกิดขึ้นนะจนตำรวจนะฮะไม่สนใจที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องแปลกๆพวกนี้ละคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงอ่ะอยู่ตรงบริเวณนั้นน่ะเขาอาจจะแสดงปรากฏการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ให้เห็น ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ยินแล้วว่ามันเป็นเสียงกรีดร้องนะฮะดังมาจากตรงด้านล่างของ ถ้ำบันไดวนเนี่ยแล้วพอทั้งสองคนเนี่ย ก้มหน้ามองลงไปที่ชั้นล่างนะฮะในบรรยากาศที่แบบมันมีม่านหมอกเนี่ยปกคลุมอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยมันเห็นเป็นเหมือนกับแสงไฟนะฮะแสงไฟที่ว่าเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าตรงด้านล่างเนี่ย พิธีกรรมนอกรีตเนี่ย มันกำลังประกอบพิธีกรรมอยู่ทั้งที่มันผ่านกาลเวลาเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะแล้วตรงด้านล่างเนี่ย คือมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครเนี่ยอยู่ตรงด้านล่างของขุมนรกแห่งนี้อย่างแน่นอนเลย ไม่มีใครเนี่ยไปทำพิธีกรรมนอกรีตเนี่ยอย่างแน่นอนทั้งสองคนก็แปลกใจว่าเฮ้ย ทำไมมันถึงแบบมีแสงไฟเนี่ยอยู่ตรงด้านล่างล่ะมันเหมือนกับมีการกำลังเผาคนนะฮะเผาคนทั้งเป็นเนี่ยอยู่ตรงด้านล่างแล้วก็มีเสียงโห่ร้องเสียงกรีดร้องแล้วจู่ๆนะฮะไอ้พวกม่านหมอกที่มันปกคลุมอยู่ตรงด้านล่างของถ้ำบันไดวนแห่งเนี้ยไอ้ม่านหมอกที่ว่าเนี่ย มันค่อยๆก่อตัวกันเป็นรูปร่างของมนุษย์ฮะ ฟังไม่ผิดครับผมมันเป็นรูปร่างของมนุษย์ที่ใส่เป็นชุด พวก บูชา ลัทธินอกรีตอยู่อ่ะ มันเป็นชุดเลยเป็นรูปร่างอย่างนั้นเลย ซึ่ง ไอ้พวกเนี้ย มีไม่ต่ำกว่า10คนฮะไอ้รูปร่างของหมอกที่ว่าที่เป็นลักษณะของคนใส่ชุด สีขาวเนี่ย ค่อยๆ เคลื่อนตัวเนี่ยขยับตัวนะฮะขึ้นมาเดินขึ้นมาเนี่ยตามขั้นบันไดวนเนี่ยด้วยเช่นกันเหมือนกับต้องการจะวิ่งให้มันทันทั้งเคสแล้วก็แอนเดียนะฮะที่กำลังเดินขึ้นมาที่ด้านบนพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยทั้งเคสและก็แอนเดียเนี่ยตกใจอย่างมากเลยเฮ้ย อะไรน่ะไอสิ่งที่เห็นเป็นเหมือนกับหมอกที่มันก่อตัวขึ้นมาเป็นรูปร่างของคนไอพวกนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่วะทั้งสองคนเลยรีบวิ่งขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะให้ มาถึงตรงปล่องด้านบนของภูเขาเนี่ยให้มันเร็วน่ะที่สุดเลย ก็รีบขึ้นมาก็เห็นแล้วว่าไอ้เงาของมนุษย์ที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเป็นชุดสีขาวเนี่ยมันก็เดินตามมาด้วยนะวิ่งตามมาเลยแล้วก็จะมีเสียงกรีดร้องเนี่ยดังตามทั้งสองคนเนี่ยมาตลอดเวลาโดยที่นายแมทธิวเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยตอนนี้คือขึ้นมาจนถึงด้านบนแล้วก็รีบไปที่รถที่กำลังจอดอยู่อะรีบวิ่งมาเลยฮะวิ่งหนีทั้งสองคนเนี่ยคือไม่สนใจเพื่อนของตัวเองเลยพอเคสแล้วก็แอนเดียเนี่ยขึ้นมาจนถึงตรง ปากทางของไอ้ปล่องภูเขา ภูเขาไอ้ ถ้ำไอ้บันไดบนที่ว่าเนี่ยพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่สนใจอะหันกลับไปดูแล้วด้วยความกลัวนะฮะทั้งเคสแล้วก็แอนเดียเนี่ยก็เลยวิ่งตามแมทธิวเนี่ยกลับมาที่รถด้วยเช่นกันก็รีบขึ้นไปเนี่ยบนรถนะฮะ แล้วก็ไม่สนใจเนี่ยจะหันกลับมาดูด้านหลังเลยว่าไอ้กลุ่มคนที่ว่าเนี่ยมันยังวิ่งตามมาอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนั้นเนี่ยแมทธิวเนี่ยไม่สนใจเลย พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแมทธิวเนี่ยสตาร์ทรถชึ่งแล้วรีบขับลงมาถึงที่พักของตัวเองเลยโดยที่ตอนที่ขับลงมานะฮะจากด้านบนของถ้ำบันไดวนเนี่ยของด้านบนของภูเขาเนี่ยตอนช่วงที่ขับลงมาตอนนั้นน่ะกลับมาถึงที่พักเนี่ยทั้ง3คนเนี่ย ไม่มีท่าทางเหมือนกับอยากจะพูดคุยอะไรกันเลยนะ มันเหมือนกับมันเหนื่อยก็จริงอยู่นะที่ต้องวิ่งหนีต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็แบบไม่มีการถามไถ่กันนะว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่วิ่งตามพวกเราขึ้นมาจากไอ้ถ้ำบันไดวนเนี่ยที่เห็นเป็นรูปร่างของพวกลัทธินอกรีตพวกนั้นเนี่ยตกลงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่มีการพูดคุยอะไรเลย ทั้ง3คนเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่เหมือนกับ หมดอะไรตายอยากเนี่ยมันรู้สึกหดหู่แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ ไม่อยากจะพูดน่ะไม่อยากจะคุยอะไรอ่ะ จนกลับมาถึงที่พักของตัวเองฮะ จากนั้นเนี่ยทั้ง3คนก็กลับไปศึกษาต่อที่มหาลัย แต่สิ่งที่แปลกนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันนั้นน่ะ มันกลับเหมือนกับยังติดอยู่ภายในความทรงจำของทั้ง3คนเนี่ยมาตลอดเลยแต่ไม่เคยมีการพูดถึงนะไม่เคยมาถามกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยไอสิ่งที่วิ่งตามพวกเราขึ้นมาทั้ง3คนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ไม่มีการพูดต่อ ไม่มีการบอกเล่าหรือว่าถามกับใครเลย มันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมานะฮะทั้ง3คนจากแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยอย่างมากเลยหลังจากที่ขึ้นมาจากถ้ำบันไดวนที่ว่าเนี่ย มันกลายเป็นว่าทั้ง3คนเนี่ย ค่อยๆแยกย้ายค่อยๆไม่คุยกันแล้วก็ค่อยๆลืมกันไปฮะ เหมือนกับจะเรียกว่าเป็นการเลิกคบกัน ก็ไม่ผิดนะ มันจู่ๆนะทั้ง3คนเนี่ยก็มีความคิดเหมือนกับไม่อยากจะคุยแล้วน่ะเหมือนกับไม่อยากจะเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ ก็เลยทำให้ทั้ง3คนเนี่ย เริ่มค่อยๆห่างกันไปแต่ก็ยังคงจดจำเรื่องที่มันเกิดขึ้นภายในถ้ำบันไดวนแห่งนั้นได้นะฮะทั้ง3คนเนี่ย ก็ยังคงคิดเหมือนกันนะว่า สิ่งที่ทำให้พวกเราทั้ง3คนเนี่ย ไม่คุยกันทำให้พวกเราทั้ง3คนเนี่ยเลิกกลายเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันอาจจะเป็นคำสาปที่เกิดขึ้นมาจากถ้ำบันไดวนแห่งนั้นก็ได้นะฮะที่ต้องการทำให้มิตรภาพของทั้ง3คนเนี่ยมันพังทลายลงไป เรื่องราวทั้งหมดของบันไดวนอเวจีทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับผม